สวัสดีค่ะ Quick Review วันนี้ขอแนะนำตู้กันชื้น Shutter B รุ่น เอส บี หกสิบห้า อี เอส ตู้กันชื้นขนาด หกสิบห้า ลิตร ใช้งานง่าย ทำมาจากวัสดุที่มีคุณภาพสูง แข็งแรงทนทาน กระจกหนาถึง สี่ มิลลิเมตร ใช้เซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้นที่มีคุณภาพเที่ยงตรงสูง ทำงานเงียบ กินไฟน้อย ระบบการทำงานแบบ Automatic ตั้งค่าด้วยระบบดิจิตอล สามารถควบคุมความชื้นตั้งแต่ ยี่สิบห้าถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะที่ตัวตู้กันชื้นนะคะ จะมีเป็นประตูกระจกด้านหน้านะคะ ที่ประตูกระจกสามารถล็อกกุญแจได้ค่ะ เมื่อเปิดออกมานะคะ จะเจอชั้น สาม ชั้นนะคะสำหรับใส่อุปกรณ์ ในชั้นของแต่ละชั้นก็จะมีตัวฟองน้ำนะคะสำหรับการกระแทกนะคะ เวลาที่เราวางหรือเก็บอุปกรณ์ และด้านหน้าของตู้กันชื้นนะคะ ก็จะมีหน้าจอบอกสถานะและปุ่มปรับตั้งค่าต่างๆค่ะ ตัวหน้าจอแรกนะคะ จะแสดงสถานะถึงอุณหภูมิค่ะ ส่วนหน้าจอที่สองนะคะ จะแสดงสถานะค่าความชื้นค่ะ ตัวค่าความชื้นตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้นะคะ วิธีการตั้งค่านะคะ จะกดเซตค้างไว้หนึ่งครั้งนะคะ จนกว่าตัวเลขจะกระพริบนะคะ เมื่อตัวเลขกระพริบแล้วนะคะ เราสามารถปรับขึ้นลงตามค่าที่เราต้องการได้เลยค่ะ ต้องการ ห้าสิบ องศากดเซตหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อกดเซตแล้วนะคะ ตัวตู้จะทำงานนะคะ เพื่อปรับค่าความชื้นตามที่เราต้องการ อาจจะใช้ระยะเวลานิดนึงนะคะ ประมาณไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะคะ ส่วนปุ่มนี้นะคะ จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดไฟ แอล อี ดี ภายในตู้นะคะ อุปกรณ์ตู้กันชื้นนะคะ สามารถใช้งานได้กับอุปกรณ์หลายประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเอกสาร กล้องถ่ายรูปหรืออุปกรณ์ เครื่องมือทางการแพทย์ หรือใช้ในยาสารเคมี หรือใช้กับเมล็ดพืชต่างๆ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ